ทำไมเซเลบคนดังหลายคนถึงเลือกพลอยเป็นแหวนแต่งงาน เวลาพูดถึงแหวนแต่งงาน ภาพจำหลายๆคนจะคิดว่าจะต้องเป็นแหวนเพชรใช่ไหมครับ แต่จริงๆก็ไม่มีกฎตายตัวนะครับ เพราะว่าก็มีอีกหลายคนรวมถึงเซเลบคนดังระดับโลก ที่เลือกพลอยมาประดับในแหวนหมั้นและแหวนแต่งงาน แล้วเซเลบคนดังเหล่านั้นเป็นใครกันบ้างมาดูกันครับ เริ่มที่คนแรกเมแกนฟ็อกซ์นักแสดงและนางแบบชาวอเมริกันชื่อดัง นอกจากผลงานของเธอแล้ว เธอก็ยังมีชื่อเสียงในด้านลุคกับแฟชั่นของเธออีกด้วยครับ โดยเธอได้หมั้นกับนักร้องนักแต่งเพลงแมชชีนกันเคลลี่ แหวนหมั้นของเธอเป็นแบบสไตล์ทูอีมัว ประกอบไปด้วยมรกตโคลอมเบียทรงหยดน้ำหนักถึง เจ็ดกะรัตมากับเพชรสีขาวทรงหยดน้ำหนักถึงอีก เจ็ดกะรัตครับ และที่ตัวเรือนก็ประดับด้วยเพชรหรูหราขึ้นมาอีก สง่างามเหมาะกับเมแกนฟ็อกซ์มากๆครับ โดยแมชชีนกันเคลลี่เลือกอัญมณีทั้ง สอง เม็ดเพราะเป็นอัญมณีประจำวันเกิดของทั้งคู่ครับ เป็นรายละเอียดที่แสดงถึงความใส่ใจแฝงมากับแหวนที่งดงามวงนี้เลย ถัดมาเคทมิดเดิลตันดยุคหญิงแห่งเคมบริดจ์โดยแหวนหมั้นของเธอจะเป็นไพลินหรือว่าซัฟไฟร์สีน้ำเงิน ซึ่งแหวนวงนี้ถือว่าเป็นแหวนหมั้นที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ โดยแต่เดิมแหวนวงนี้เป็นของเจ้าหญิงไดอาน่า หลังจากที่เจ้าหญิงไดอาน่าเสียชีวิตลงในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แหวนจึงตกทอดไปยังเจ้าชายวิลเลียมพระโอรสองค์โต และเจ้าชายวิลเลียมก็ทรงใช้แหวนนี้ขอเจ้าหญิงเคทแต่งงานครับ แหวนวงนี้เป็น blue sapphire ทรงโอวัลขนาด สิบสอง กะรัตล้อมด้วยเพชรทรง round brilliant ทั้งหมด สิบสี่ เม็ด แหวนวงนี้ถือเป็นแหวนหมั้นที่โด่งดังที่สุดในโลกวงหนึ่งเลยครับ ถัดมาเคที่เพอร์รี่นักร้องนักแต่งเพลงชาวอเมริกันที่โด่งดัง ซึ่งก็มีเพลงฮิตอยู่หลากหลายเพลงครับ เช่นเพลง I Kiss a Girl แล้วก็ Firework เธอได้รับการขอแต่งงานจากออร์แลนโดบลูมนักแสดงชาวอังกฤษ โดยแหวนหมั้นเป็นแหวนสไตล์วินเทจดีไซน์เหมือนดอกไม้ แหวนวงนี้ประดับด้วยทับทิมสีชมพูแดงเข้มสด มาในน้ำหนักราวๆ สองถึงสาม กะรัตล้อมด้วยเพชรทรงกลม แปด เม็ด โดยดีไซน์จะเป็นสไตล์วินเทจคล้ายดอกไม้ ตัวเรือนทำจากทอง yellow gold ออกมาดูดีมากๆครับ คนถัดมาเลดี้กาก้านักร้องและนักแสดงชื่อดังเลดี้กาก้าเธอได้หมั้นหมายกับคริสเตียนคาริโน โดยแหวนหมั้นของเลดี้กาก้าประดับด้วย pink sapphire ขนาดราวๆ หกถึงเจ็ด กะรัตแล้วก็ล้อมด้วยเพชรอีก สิบสอง เม็ด ออกมาสวยอลังการตามสไตล์ของเธอเลยครับ ถัดมาคนสุดท้าย เจ้าหญิงยูจินีแห่งยอร์กพระคู่หมั้นของเธอคือแจ็คบรูคส์แบงค์แหวนหมั้นของเธอเป็นพลอยพัดพระชาเฉดสีหายากมาในน้ำหนักราวๆ สามถึงสี่ กะรัตประดับด้วยเพชรกลมทั้งหมด สิบ เม็ดและทรงหยดน้ำอีก สอง เม็ด ทั้งพลอยและเพชรเสริมกันอย่างลงตัว และดีไซน์ดอกไม้ที่ให้ความรู้สึกงดงามโรแมนติก สวยสง่างามเหมาะกับการเป็นแหวนเจ้าหญิงจริงๆครับ แหวนวงนี้ก็ถือเป็นแหวนวงหนึ่งที่ได้รับความสนใจอย่างมาก เพราะพัดพระชาก็เหมาะกับการเป็นแหวนเจ้าหญิงจริงๆครับ ไม่ว่าจะทั้งเพชรและพลอย ก็สามารถทำมาเป็นแหวนหมั้นได้ทั้งหมดครับ ซึ่งทั้งเพชรและพลอยเมื่อได้นำมาทำแหวนหมั้นก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งคุณสามารถเลือกตามสไตล์ที่เป็นตัวคุณได้ครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยนะครับ